มดสิวก็ได้ดังแล้วนะครับวันนี้มากิน นะเออบรรยากาศเออบรรยากาศในทุ่งนาช่วยแสงแล้วก็เจ้ากองตัวปนนะครับแล้วก็เนี่ย อ่าเบาสวยเขากำลังปิ้งปูนะครับ อันนี้คือเป็นปูภูเขานะปูหน้าอ่าปูภูเขานั่นแหละมาตามภูเขาแต่ว่า มันก็อยู่ในนาตอนนี้ มันมันมันแล้วก็จะตอนนี้มนก็จะก้อย ก้อยกุ้งแล้วก็ก้อยปูนะครับ
อืมตัว อืมตัว
อืมกันไทย
อืมตัวนี่แหละ
อร่อย มาหาปลาจูภูเขาเลยเยอะเหมือนกันนะครับ ปลาจูนาปลาจูภูเขา ปลาจูภูเขาในพ่ออะไรแล้วก็ปลาช่อนกลางปลาจูภูเขาเขามาพร้อมกันนะครับ นี่ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ช่วย เอาเลยมานั่งฮะ กันไผ่ก็กันไผ่มา ใส่ผงโนใส่ผงโน ผงโนนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว เนี่ยที่เตรียมมานะครับ บอกสวยกำลังปิ้งปูอยู่ อืมนี่นี่ก็มะนาวนะครับ นี่ ก็อยู่ในทุ่งนามันไม่มี ตัวไม่มีอะไรมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่เสียงเขาไม่เออมาอะไรอย่างเงี้ยเด็กย่ำเบื่ออ่ะ อืมนะครับ มันก็จะมีพริกสดด้วยใส่ลงไป อืมนะครับ หอมเหลียง กันหนากัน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 
แคม
นี่ฮะให้หมด ยำครับ ปูยำบางตัวยังเตียนเตียนอยู่นะครับ ก้อยไตก้อยไต เห็นป่ะเออเออมา นี่ครับ อืม สุดยอด อืมมาครับ ชุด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  นี่อันนั้นคือเป็นปูตัวตัวเมฆนะครับมันจะแก่ดู นี่ไข่ด้วยเห็นเปล่า ไข่ปูสุดยอดเลย
ชิมอะไรนะ
เอาละ นะครับไข่ปู อืม แล้วก็มากินปู กันไผ่น่ะ
ว้า
อืม กุ้งเต้น
เกม
หิวข้าวมั้ง เอาให้เอาชาววิงมาหาชอนเนาะ อะไรเถอะบุญน่ะ มา กินกุ้งเต้นอืม <laughs> อาจารย์อาจารย์กินแล้วเป็นอะไรไม่ต้องกิน กินปูเจียว
มากินด้วยนะ
มาปูเจียว น่ะเห็นแล้ว กินอ่ะไอ้ตอกมา อืม ไปทำอ๋อ
ทางนั้นให้กินบุ
ปู อืม
อืม
บุชัน
เอาขาลังมั้งนะ
อืมลองอยู่นู่นนะอร่อยน้องปันก็ผัก กินสดไม่ได้เด็ก
นั่งใหญ่นี่ เออใหญ่
เอาชาวิงมาซ่อนด้วยเห็นป่ะ อือฮึ เผ็ด
มันปวดปวด
ทีมงาน ยูทูบ ของเขา ปลอดภัยอ่ะ หาเพิ่งแห้งมั้งเถอะ
เลยปูชักก็เลยปู
เอาละ
เป็นนั่งพักเอ๊ะ
ง่ายมันกินหมดนะ
อืม
เชื่อไม่เราลุ้มกัน
มันก็มีหลุมแบบปู อืมไอ้น่าเก็บกินเถอะแต่แม่กับจู้พี่ชอยค่ะ
มันจุกต้อง
เออนะฮะจู้พี่ชอยค่ะแม่ ปลาจูภูเขาได้เยอะมากนะฮะ
เอาไปแล้ว
อยู่ตรงนั้น อืมมันลองกินออกด้วยอร่อย ปูไต บรรยากาศในทุ่งนาครับอืม
ตั้งปุ่นเอาแถมมียกยัง
หนัง
เผ็ด เสียบไส้เผ็ดเสียบไส้หิวข้าวมั้ง
มันไม่ต้องต้อง
เออเออ มาปรุงปลาได้เลยนั่น มาให้เนื้อปลา นะครับปลาทูภูเขา อันนี้หาซ้อนเอานะ
คือก็ไม่ได้หวานมีอะไรก็คือหวานอยู่
ไปเลื่อนก็พิมพ์พิมพ์นำเฮก็ถอแล้วเนี่ย นั่นเมื่อไหร่
อันบูบูปูเจียนนั่นแทง
กลับไปกินบ่นะ
อืม มันใส่บ้านน้ำมันน่ะ
มันจะพี่ไปหมด
เริ่มชุกตรงห้อง บอกให้ห้อง
โอ้ตรงไหน
กุ้งครับ อืม เยอะ
อืมตายกองเออ
อืมไป
ไปกินมันเชียงหวานชุก
ย่างกิน ไอ้ย่าอย่าไปกิน
จะไปกินกุ้งอ่ะ
เออกินปูสุกเหรอ กะกะคนละกะ <coughs> กินปูสุกเหรอ เขามามันก็อยากมาด้วยเนาะ
เป็นบุญเลยจีนะ
ไพ่มันก็ไม่สมบูรณ์แบบก็เลยจะจีปลาให้กินก็
บุญเลยจีนะ
อืมเออนั่นน่ะขอพี่ลื่นขอกินปูกินปูสุก
เฮ้ยเรียกมาไหม
อืมเอาหน้าตังมันเดี๋ยวไพ่ ปูโคปูสุกนะครับ อ่ะทำนั้นก็กำปิดคลิปปิดเออปิด แต่ปิดอะ
มาทำไมปุ๊บ
อืม สุดยอด
ไม่ปูอ่อนนะ
อืม นะครับ โอเคครับพี่น้องมวลชิวกันใต้หนังเด่นก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน ก้อยกุ้งในทุ่งนานะครับในมนก็ <coughs> ซอนเอาตรงนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้มนก็จะกลับบ้านนะครับมนก็ยังไงก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามมนชิวกันใต้หนังเรียนด้วยนะครับพี่น้องเนาะนี่นะครับ แล้วก็ที่จะเป็น อ่าปุ่มเข้านะครับที่เขายังไม่ได้เอา เขายังไม่ได้ถึงบ้านอะไรเงี้ยนั่นเรื่องยังเปลี่ยนเข้านะไม่ใช่กองฟางนะครับเข้าดีอยู่ข้างในเวลาฝนตกมาก็จะไม่รั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จะเป็นแบบนี้กัน